ครับกลับเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการกับช่วง Open Box จะเห็นได้ว่าวันนี้เนี่ยจะต้องมาเปิดกล่อง แท็บเล็ตและมือถือแน่นอน
ไม่ใช่ครับเผอิญวันนี้ผมจะมาแนะนำท่านผู้ชมกับบก.
ไม่ใช่เหรอ ว่าเปิดตัวโนเกียใหม่เนี่ยเหรอฮะ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
ยังมีคนใช้ด้วยเหรอฮะอ๋อ
มีอันนี้เป็นของคนระดับเทพนะ
ระดับเทพโอเค
คุณใจนะกูรูใจนี่ก็ใช้ตัว
นะครับใช้ตัวนี้เหรอฮะ
โนเกียนะเขาบอกว่า
ไม่บอกไม่รู้เนี่ย
ไอโฟนแอปเปิลเนี่ยเขาไม่
Android ไม่แตะเลยนะครับผม
แตะเขาก็บอกว่าเขายังไม่มีเงินซื้อ แล้วก็มีเงินซื้อก็จะแตะ
นะครับ อ๋อนี่ก็มี iPhone ด้วยนะครับ
นะครับ ก็คือต้องบอกว่า
ยังไงวันนี้จะเปิดตัวอะไร
เรื่องอย่างนี้
ครับ
ผมเนี่ยมีปัญหาอยู่การใช้ชีวิตประจำวัน
มีปัญหาอีกแล้วเหรอ ก็ใช้แชมพูเลยครับ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ก็คือในส่วนของการใช้สายเนี่ยเราเห็นว่าบางคนเนี่ยอย่างบก.
ครับ
มีสมาร์ทโฟนเป็น Android ตัวหนึ่ง iPad ตัวหนึ่งใช่ไหม
Android iPad ตัวหนึ่งครับ
iPhone ตัวหนึ่ง
iPhone ตัวหนึ่ง
แล้วก็อาจจะเป็น Windows ด้วยบางคนเดี๋ยวนี้ก็มีเยอะแยะหมดเลย
โอ้โห ครับ
ในครอบครัวไงปัญหาที่เจอก็คือต้องพกสายหลายเส้น
นั่นสิ
ผมเนี่ยเคยเป็น
เป็นไงฮะ
ก็คือใช้ตัวสมาร์ทโฟนเป็น iPhone นะครับแท็บเล็ตเป็น
ครับผม
Android
แล้ว
ใช้สายร่วมกันไม่ได้ไง
นั่นน่ะสิ
ปัญหาตัวนี้ก็คือบางทีลืมหยิบสายไป
ครับ
จบเลย
จบเลย
ใช้ไม่ได้เลยก็คือต้องมานั่งเซ็งอ่ะนะแล้วมีปัญหาอีกแฟน
แฟนอีกทำไมฮะ
ก็ใช้อีกแบบนึงไม่หยิบมายืมสาย
ครับ โอ้โหคนละแบบเลย
ไม่ให้ก็ไม่ได้ถูกไหม
ครับ
วันนี้นะครับทางเรื่องใหม่
ทางเรื่องใหม่
ผมเผอิญผมไปเจอ
ครับผม
เจ้าตัวหนึ่งมาชื่อว่า
ที่ไหนฮะ
นี่ครับ
นี่คืออะไรฮะกระบี่กระบองเหรอฮะเอาไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ แบรนด์อะไรครับ
REMAX
REMAX เขาเป็นใคร
International ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันมาเจอมาทำไม
ครับผม เจอทำไมฮะ
เจอมาเขา REMAX เขาจะให้มีสายตัวนี้ครับ
เอามาทำอะไรฮะสายธรรมดาดิ
สาย ธรรมดาที่ไม่ธรรมดาเพราะเป็นสายแบบ
นี่ไม่ธรรมดา
2 in 1 ครับ
ยังไงครับ
2 in 1 ก็คือนี่ถ้าเกิดเราต้องการชาร์จ iPhone เสียบชาร์จ
อ๋อได้เลยใช่ไหมก็เป็นสาย
นะครับ
iPhone อีกครับ
แต่ต้องการชาร์จอย่างเป็น Android
Android
ใช้อะไรครับ Micro USB ก็เปลี่ยนหัวดึงออกมาเลย
โอ้โห ช้าๆให้คุณผู้ชมได้ดูด้วย
นะครับ
นะครับนี่ไงฮะ
มันเป็นเทคโนโลยีที่ยอดมากเลยครับ
ครับผม
ค่อยๆดึง
ซาร่าอ่ะโอ้โห
ออกมาปุ๊บ
กลายเป็นหัวตัวนี้
แล้ว
นะครับ
ก็ดึงมาครับดึงมาเสร็จทำไง
ครับระวังขาด
ไม่ขาด
ไม่ขาดไม่ขาด
ทนมาก
โอ้โห
แล้วก็สามารถ
เสียบไปที่ Android
เสียบไปที่ Android
เครื่อง Android เครื่องนี้นะครับ ได้เลย
ใช่ครับ
นะครับผม
หรือจะเป็นโนเกียก็ได้
ทำได้เหรอฮะ
โนเกียเขาก็ใช้
ก็ใช้หัวเดียวกับ Android
Micro USB นะครับใช้ได้เหมือนกัน
อ๋อโอเค จะได้เหมือนกัน
นะครับทำให้สายเส้นเดียวชาร์จได้
Universal เจ้าจักรวาล iPad ได้ไหม iPad
iPad ก็ได้ครับ iPad ก็เปลี่ยนนี่ฮะ
ก็ได้ นะก็เปลี่ยนหัว
ก็เสียบเป็น iPad
ปึ๊บ
ข้อดีของ iPad ก็คือยังสายตัวนี้รองรับเขาเรียกว่าการจ่ายไฟได้ถึง
ยังไงฮะ
2.1 แอมป์
เหรอฮะ
บางครั้งที่เราไปซื้อสายทั่วไปเนี่ยบางครั้งจ่ายไฟ iPad ไม่ได้นะ
เหรอครับ
จ่ายปุ๊บร้อนเลยนะสายร้อนเลยนะ
ไม่ก็มี
ใช่เพราะว่าคุณภาพสายเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้
ตอนนี้ก็อีกอันก็คือ
โอ้โห เนื้อเขาดีจริงๆนะ
ใช้ได้ เป็นยาง
คล้ายๆยาง
ใช่จัดเก็บง่ายครับเป็นสายบางๆ
จะเก็บง่าย
เวลาบก.ไม่ต้องกลัวสายขยับ
ไอ้ลูกพันนี่ คืนตัวเอง
อ่าฮะไม่ต้องกลัวสายขาดเพราะมันเป็นยาง
นะครับ พร้อมเป็นยาง
ความยาวเนี่ยประมาณ1 เมตร
1 เมตรนะครับวัดจากแขนเรามาตรงนี้ถูกต้อง 1 เมตร
นะครับก็ ไม่ใช่นะครับก็ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าหัวในการเชื่อมต่อเนี่ยก็
นะครับ เป็นแบบ
USB ครับ
จะเสียบกับโน้ตบุ๊กอะไรก็แล้วแต่หรือว่าจะเสียบปลั๊กเราก็ไปหาขั้วปลั๊กมานะครับผม
ก็ได้ ใช่นะครับตัวนี้ก็คือสามารถเสียบได้เลยนะครับในนี้ ก็อย่างที่บอกครับเผื่อว่าท่านผู้ชมมีปัญหาเหมือนผม
ครับ ยังไงครับสายเยอะสายไม่พอพกเส้นเดียวไปไหนมาไหนก็ได้
แล้วก็คือแบบ สายเยอะสายไม่พอ จบเลยเส้นเดียวเอาอยู่
นะครับ เอาอยู่
นะครับก็เรียกว่าน่าสนใจสำหรับคนที่ต้องการมีปัญหาแบบนี้
ครับ
แล้วก็ใช้งานง่ายๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าสามารถ support อะไรบ้าง
ครับ
อย่างเช่น iOS 8 อย่างเงี้ย
ได้ไหม
ได้แล้วก็ต่อกับคอมได้เลย
Windows
Windows ก็ได้อยู่แล้วนะครับและ
ได้อยู่แล้ว
Android ก็ support นะครับก็เรียกว่าถ้าท่านผู้ชมเคยเกิดเจอปัญหาแบบนี้ก็ลองดู
นะครับ ครับผม ครับผม
สายพวกนี้ก็เรียก 2 in 1 2 in 1
อย่างน้อยๆนะครับ Windows ก็ยังมีเพื่อนมีเพื่อน
มือเพื่อน
ใช้กับเขาได้ใช้กับเขาได้
เขามีอยู่แล้วเขามีอยู่แล้ว
นะครับผม
นะครับก็ต้องบอกว่านี่ก็คือสิ่งที่ผมเปิดกล่องในวันนี้เพราะว่าท่านผู้ชมอาจจะเคยเจอปัญหาแบบผมผมก็เลยมาเปิดกล่องให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน
ครับผม เอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการ At Inbox นะครับเราแนะนำข่าวสารทางด้าน IT อุปกรณ์เด็ดๆอย่างเช่นตัวนี้นะครับผมถ้าเกิดท่านใดมีคำแนะนำติชมรายการเชิญได้ที่แฟนเพจที่อยู่ด้านล่างนะครับก๊อฟ
ครับผมอย่าลืมนะครับติดตามชมพวกเรานะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา 3:45 ถึง 4 ทุ่มนะครับทางช่อง MCOT Family หมายเลข 4 ระบบเคเบิลและดาวเทียมหมายเลข 24 นะครับวันนี้พวกเราสองคนพร้อมทีมงานเราขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่
แกว่งได้ด้วยเฮ้ยทำไม
<laughs>